นี่คือจุดตัดระหว่างสองมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิกจนทำให้เกิดเป็นทะเลสองสีสุดแปลกตาติดตามไปกับเล่าเรื่อง เป็นภูมิทัศน์ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์แปลกตาสวยงามและน่าทึ่งเป็นอย่างมากที่ช่องแคบเดรกที่มีความกว้างถึง แปดร้อย กิโลเมตร เมื่อทั้งสองทะเลมาเจอกันแต่ไม่บรรจบกันเหตุเพราะมวลน้ำที่แตกต่างกันแบ่งเป็นสองสีอย่างชัดเจนปรากฏการณ์นี้เรียกว่าเฮโลไคลน์เพราะความหนาแน่นของน้ำแตกต่างกันและมีสิ่งเจือปนที่แตกต่างกันสีของน้ำสีขาวขุ่นเป็นมวลน้ำที่ติดอยู่กับชายฝั่งทะเลมีส่วนผสมของโคลนตะกอนดินเกิดจากคลื่นซัดหรือมวลน้ำจืดจากปากแม่น้ำที่ระบายลงทะเลปรากฏการณ์แบบนี้ที่เมืองไทยเราก็มีแถวอ่าวไทยตามปากแม่น้ำเจ้าพระยาบางปะกงแม่กลองชาวประมงเรียกว่าน้ำกันและแม่น้ำสองสีที่มีชื่อเสียงในบ้านเราก็คือโขงสีปูนมูลสีครามณอำเภอโขงเจียมอุบลราชธานีซึ่งเกิดจากแม่น้ำโขงในช่วงน้ำเยอะจะมีสีแดงหรือสีปูนขณะที่แม่น้ำมูลมีเขื่อนปากมูลกั้นขวางปล่อยน้ำเป็นเวลาทำให้น้ำมีความใสมากกว่าดังนั้นเมื่อถึงที่จุดแม่น้ำมูลไหลบรรจบแม่น้ำโขงจึงเกิดกลายเป็นแม่น้ำสองสีอย่างเห็นได้ชัดและนี่คือเรื่องแปลกที่เราเล่าเรื่องนำมาฝากครับ